ครับในงานเริ่มมีรถมาเยอะแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะจอดรถกันถึงไหนครับ งานนี้แต่เราเดินชมกันเรื่อยๆครับ ชมดูกัน แรงครับตอนนี้โอ้สุดยอดเลย โอ้รถอยู่ข้างในครับเขามากันแล้วเขาจอดข้างในกัน มี จี ที อาร์ ด้วยนะครับวันนี้ โอ้มีแต่ตัวแรงเท่านั้นเลย โอ้เราพาคุณปู่มาจอดข้างนอกครับ <laughs> เราไม่กล้าไปจอดกับเขาหรอกครับ <laughs> โอ้โห พาคุณปู่จอดข้างนอกดีกว่า โอ้รถมากันเยอะแล้วครับ ข้างใน เราเดินเดินทางชมทางนี้ดีกว่า เราชิวๆสบายๆครับอีแตะ ฝนตกเฉอะแฉะด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวมาชมรถกันดีกว่า มีรุ่นรุ่นอะไรบ้าง อ๋อ Honda City ครับนี่ครับ สีสวยมาก อันนี้ ที เอฟ อาร์ หืมสุดครับคันนี้ สะดุดตามาก สวยมากครับคันนี้ อืม Honda เยอะนะครับวันนี้ขับ Honda เยอะ แจ๊ส สามดอ แล้วก็แจ๊สครับ แล้วก็แจ๊ส โอ้โหแจ๊สเยอะครับ ไล่กันไปเรื่อยๆครับ อืม คันนี้เทพมากคันนี้ อะไหล่แพงมาก แค่ล้อกับเบรกเนี่ยโอ้โห น่าจะหลายบาทแล้วล่ะ เดินไปเรื่อยๆครับ Honda Honda เยอะครับ Honda เยอะมาก อืม คันนี้ครับแบงครับ โอ้โห พี่กำลังชิดเลย พี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ เพิ่งมาพี่ กำลังเช็ดทำความสะอาดครับ ฝนตกวันนี้
โอ้ยล้างดี
เมื่อเมื่อคืนนี้ล้างอย่างดี
วิ่งมาเละเลย แม่
ที่รู้เมื่อคืนนี้ล้างดีมากครับ
ไม่รู้เขาจะให้มาไม่ไม่รู้จะล้างมาทำไม
พี่ต้นวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ทำไมรถพี่แรงยังครับ
โอ้ย
ไม่ต้องล้างนะครับ
เพื่อนครับเพื่อน เพื่อนชิบหายเลยครับ
ที่รู้ว่าเมื่อเมื่อคืนนี้น่าจะกัด เสลี่ยม
ข้าวครับน้ำก้นเราดีที่ตรงที่กู
อ๋อวันนี้ เปื่อยแล้วครับเปื่อยโชว์เลย มีวีออส สวยงามมากครับ ทางนี้มีแต่แบบแรงๆนะครับ สุดมาก นี่คือบรรยากาศรอบๆครับ ที่มารวมกัน เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเล่นครับผมพูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> ไปเรื่อยๆ อาศัยดูรถเอาครับดูรถเอา ว่ามีรถมาเรื่อยๆทยอยมาครับ ตอนนี้ก็เวลาก็แปดโมงเนาะ แปดโมงนิดๆแล้วเขาก็เริ่มมา ทำอะไรวันนี้มันหยุด มาเรื่อยๆครับ โอ้ตัวสูงตัวสูงยกสูงเท่ดีอะ เขาจะไปทางไหนครับ มัน อ้าวมันหยุดดิวันนี้ สงสารเจ้าคุณปู่เหลือเกินจอดอยู่เนอะ <laughs> ตดปั๊บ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 เลยครับ เดี๋ยวรอถ่ายชมหน้างานดีกว่าครับ บรรยากาศโดยรวมครับ ต้องดูมุมนี้ดีกว่า โอ้สวยงามมาก โอเคครับ